ติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามรายงานพิเศษดีๆ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ เป็นกลุ่มเกษตรกรนะคะในการปลูกข้าว และก็ปลูกพืชผักสมุนไพรที่ปลอดภัยไร้สารเคมี และก็นำสมุนไพรต่างๆ เหล่านั้น มาแปรรูปเป็นสินค้าอยู่ในพื้นที่อำเภอชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ รายงานพิเศษชิ้นนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้กับคุณไตรมาไกเรอร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ผลผลิตพืชผักปลอดภัยกว่า สามสิบ ชนิดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรโครงการปลูกข้าว และพืชผักปลอดภัยและพลังงานทดแทน พร้อมทั้งแปรรูปสมุนไพรพร้อมทั้งจำหน่ายตำบลปางสวรรค์ อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ จะมีบริษัทมารับซื้อถึงที่ เพื่อนำไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดต่างๆ และส่งขายตามจุดจำหน่ายในจังหวัดนครสวรรค์ เป็นที่ต้องการผลิตแทบไม่ทัน โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนที่พืชผักโตช้า และน้ำไม่เพียงพอ เคล็ดลับของกลุ่มอยู่ที่การปรับปรุงบำรุงดิน ปรับสภาพดินให้มีสารอาหารที่พืชต้องการ เช่น การปลูกต้นไม้บำรุงดิน ใช้ถ่านไบโอชา ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเป็นส่วนผสมปลูกพืชผัก กำจัดโรคแมลงด้วยวิธีธรรมชาติ โดยใช้ต้นฟ้าทลายโจร ลดการใช้สารเคมีหันมาใช้ปุ๋ยน้ำหมักพอดอ เกษตรกรลดผลกระทบจากการสัมผัสสารเคมี และผู้บริโภคปลอดภัย
ค่ะ ก็จุดเด่นของกลุ่มนะคะ ของเราก็จะเป็นการรวมตัวของเกษตรกรที่ทำปลูกพืชผัก คือเราก่อนหน้านั้นนะคะ เราทำพืชเชิงเดี่ยว อ้อยมันข้าวโพด แต่พอเราทำกันมาแล้วมัน มันเป็นพืชรายปี เงินมันต้องรอถึงปี แต่ว่าเราต้องกินทุกวัน เราก็เลยหันกลับมาปลูกผักเพื่อที่จะมีรายได้ทุกวันค่ะ เราได้ทำเป็นผักอินทรีย์ เราก็จะได้ทำในเรื่องของผักที่เรากินได้ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วก็ถึงผู้บริโภคก็ปลอดภัย ต้นทุนก็ไม่สูง เราได้ขยับได้ร่างกายทุกวัน แล้วก็เรามีจุดรวมกันขายแบบนี้อะค่ะ ก็คือมีรถมารับถึงที่ เราไม่ต้องไปเร่ขายเอง เหลือเป็นบางส่วนเราก็เอาให้สมาชิกเพื่อเอาไปแปรรูป แล้วก็ขายสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเราค่ะ
ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มในห้าอำเภอรอยต่อมากกว่า สี่สิบเจ็ด คน ช่วยกันผลิตพืชผักปลอดภัย ข้าวปลอดภัย ผลไม้ตามฤดูกาล และสมุนไพรตากแห้งส่งขาย ทำให้จากเดิมมีรายได้หลักจากการทำนาและปลูกมันสำปะหลังปีละครั้ง เดี๋ยวนี้มีรายได้แทบทุกวัน แถมสุขภาพดีขึ้นจากการไม่ต้องสัมผัสจากสารเคมี
แต่ก่อนก็ทำนาทำโบกมันเนี่ยค่ะ คราวนี้ก็ว่าอยากทำผักแบบผักมันเป็นอาชีพรายวันอะค่ะเราอาจจะได้เงินเร็วกว่า แต่ก็อยากทำแบบอินทรีย์แบบไม่ใช่เคมีเลยก็เลยมาเจอกลุ่มพี่ชลาลัย แล้วเราก็จับกลุ่มกันของโซนลาดยาวก็มีพวกหมู่ก็อยู่ประมาณสิบสองคน เราก็เข้ามาอบรมมาเรียนรู้มาฝึกทำแบบ ประสบการณ์จริงอะค่ะ คือเราปลูกผักยังไง แล้วก็พอดีมันมีตลาดรองรับเรา เราก็ว่ามันดีอะ
แม่น่ะชอบปลูกผักก็เลยปลูกผักแล้วก็มาขายตลาดตลาดนัดใกล้ๆนะคะชุมชนแล้วเลยมารู้จักพี่ชลาลัยกับพี่เบญจาเมื่อกี้ค่ะก็เลยชวนชวนให้ปลูกผักปลอดภัยแล้วก็มาส่งกับเขาตั้งแต่ปีห้าเก้าค่ะหลังจากนั้นเราก็เริ่มเป็นผักอินทรีย์ผักปลอดภัยแล้วก็มาส่งกับพี่ชลาลัยปลูกเองผลิตเองแล้วก็ขายเองตามร้านค้าชุมชนแล้วก็ไปกับหน่วยงานที่เชิญเราไปออก ปกติก็ออกไปจำหน่ายที่ตลาดแก้โจรสารกลางเดือนละหนึ่งครั้งแล้วก็มีตลาดสุขใจหลังสารกลางแล้วก็เลี้ยงครอบครัวโดยที่เราไม่มีหนี้ด้วยค่ะเป็นเกษตรกรรมยั่งยืนต้นแบบให้กับสปก.ด้วยค่ะเป็นต้นแบบที่เกษตรกรที่ไม่มีหนี้ให้
นอกจากนี้กลุ่มลดต้นทุนการผลิตโดยทำปุ๋ยอินทรีย์จากถ่านไบโอชา ทำน้ำหมักไล่แมลงจากสมุนไพรไว้ใช้เอง ติดตั้งโดมใช้พลังงานแสงอาทิตย์ตากแห้งผลผลิตทางการเกษตร และติดตั้งโซลาร์เซลล์สูบน้ำ ลดค่าไฟฟ้าได้เดือนละ สามพัน บาท และส่งเสริมให้สมาชิกปลูกป่า ปลูกไม้ยืนต้นเพื่อนำมาเป็นไม้ใช้สอย และขายคาร์บอนเครดิตด้วย ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน